ฝ่าบาท ฝ่าบาท ฝ่าบาทท่านห้ามข้าค่ะนะข้าตายท่านก็ไม่รอดเหมือนกันน่ะชีวิตข้าคนเดียวไม่เป็นไรหรอกทว่าฝ่าบาทถึงเป็นถึงโอรสสวรรค์หากตายไปคงไม่คุ้มกันนะ
มีวิธีถอนพิษกู่นี้หรือไม่
ใช้เลือดของนางเลี้ยงกู่ลูก ต้องใช้เวลา3 เดือน ทุกวันขึ้น1 ค่ำและ15 ค่ำ
ต้องใช้เลือดต้องใช้เลือดต้องใช้เลือดเลี้ยงมันหม่อมฉันจะให้เลือดมากเท่าไหร่ก็ได้หม่อมฉันจะไม่บอกเรื่องนี้
ลุกขึ้นมา จากนี้ไปทุกวันขึ้น1 ค่ำและ15 ค่ำข้าจะให้คนมารับเจ้าเข้าวังเอาเลือดเลี้ยงพิษกู
ได้ได้ได้ไปคะ ฝ่าบาทข้าขอตัวก่อน
ซ่งเหยาจือ เจ้าอย่าลืมซะล่ะ ชีวิตของทุกคนในจวนเสนาบดีจะขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว
ฝ่าบาทปล่อยนางไปเช่นนี้หรือหากว่านาง
นางกลัวตายถึงเพียงนี้ ไม่กล้าปล่อยข่าวหรอก
นั่นสินะนางกลัวตายมาก
Click to watch the full episode.